สวัสดีครับ นี่ครับเครื่อง เครื่อง Canon นะครับ นี่ครับ แปดศูนย์แปดห้านะครับ แปดศูนย์แปดห้า ถ้ามันไม่แยกชัตเตอร์นะครับ ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ขึ้นอันนี้ให้กดนะครับ ถ่ายแล้วก็ออกตรงเนี้ย ถ่ายแล้วก็ออก ออกมาตรงเนี้ย เป็นกองกองอย่างนี้เลยนะครับ ให้เข้าอย่างนี้นะครับ star สองแปด star เข้านี้ แล้วเข้านี้ แล้วก็มาเข้าตัวนี้ นี่ครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณสามสิบหรือเท่าไหร่นี่เนี่ย แล้วเราก็มากดเป็นศูนย์ มันจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มันจะขึ้นอยู่ประมาณสามสิบอะไรเงี้ยครับกดให้มันเป็นศูนย์ เป็นศูนย์แล้วก็กดออก แล้วก็กดเคลียร์ นะฮะ กดเคลียร์แล้วก็เปิดปิดเครื่อง แล้วก็ใช้งานได้ปกติ โอเคนะครับ